รู้ไหมคะว่าการที่เราจะมีฟันสวยงามและรูปหน้าที่ดีมีพื้นฐานมาจากวัยเด็กกันค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลกระทบต่อการเรียงตัวของฟันของเรา หรือว่ารูปหน้าของเรานะคะ ข้อที่1นะคะ กรรมพันธุ์ สมัยก่อนเราเชื่อกันมากว่าการที่พ่อแม่มีหน้าตาแบบนึง มีฟันแบบนึงจะสามารถส่งผลทางพันธุกรรมนี้ไปสู่ลูกได้ ซึ่งก็เป็นจริงดังนั้นค่ะ แต่มีการค้นพบว่าเป็นจริงดังนั้นประมาณ 5% นะคะ และที่เหลือเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะถึง 95% ซึ่งขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมค่ะ 2. การให้ลูกดูดนมจากขวดนมนะคะ แบบนี้จะสามารถทำให้ลูกเราพัฒนาการกลืน เป็นการกลืนที่ผิดปกติได้ ทำให้ลิ้นดันฟัน และเกิดการสบเปิดดังรูปค่ะ 3. การเป็นโรคภูมิแพ้ตั้งแต่วัยเด็กนะคะ ซึ่งโรคภูมิแพ้เนี่ยหลายๆ คนอาจจะงงว่ามันเกี่ยวอะไรกับการพัฒนาฟันหรือว่าโครงสร้างกระดูกขากรรไกรและใบหน้าเกี่ยวมากๆเลยค่ะ ถ้าเด็กนะคะมีโรคภูมิแพ้จะทำให้เขาหายใจทางจมูกไม่สะดวกใช่ไหมคะ ดังนั้นเขาจะอ้าปากหายใจ จะทำให้ลิ้นของเด็กนะคะ ตกลงไปต่ำอยู่ที่ขากรรไกรข้างล่างนะคะ ซึ่งการพัฒนาของกระดูกขากรรไกรข้างบนนะคะ จะเกิดการขยายตัวถ้าลิ้นอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องคืออยู่ตรงเพดานข้างบนนะคะ ดังนั้นเด็กที่มีปัญหาในการหายใจจะอ้าปากหายใจใช่ไหมคะ จะทำให้ขากรรไกรบนไม่ถูกขยายจากลิ้น ทำให้เกิดขากรรไกรเล็ก และเกิดความผิดปกติในการสบฟัน เกิดการสบไขว้ตามมาได้ค่ะ 4 นะคะ การดูดนิ้วนะคะ การดูดนิ้วมือเนี่ยจะทำให้การพัฒนาของกล้ามเนื้อรอบๆปากนะคะ ผิดปกติไป และส่งผลต่อการเรียงตัวของฟัน ทำให้เกิดฟันเหยินหรือว่าฟันยื่นได้นะคะ 5. การสูญเสียฟันน้ำนมไปเร็วกว่ากำหนดนะคะ จะเป็นสาเหตุทำให้เกิดฟันซ้อนเกขึ้นได้นะคะ และอาจจะทำให้เกิดการสบฟันที่ผิดปกติบางอย่างขึ้น เช่น ฟันหน้าล่างค่อมฟันหน้าบนนะคะ เพราะว่าจากการที่ไม่มีฟันหลังหรือว่าสูญเสียฟันหลังน้ำนมไปก่อนกำหนด จะทำให้เด็กปรับตัวต้องใช้ฟันหน้าเยื้องเคี้ยวแทน ก็จะพัฒนาเป็นการสบฟัน และเกิดโครงสร้างขากรรไกรที่ผิดปกติในภายหลังได้ค่ะ ทีนี้นะคะ ลองไปสังเกตลูกๆที่บ้านดูนะคะ ว่ามีปัญหาอย่างที่หมอเจี๊ยบพูดมาหรือเปล่านะคะ ถ้าสมมติว่ามีปัญหาดังกล่าวมานะคะ สามารถพาลูกมาพบทันตแพทย์เพื่อทำการตรวจรักษาได้ตั้งแต่วัยเด็กค่ะ จะลดความเสี่ยงในการที่เราจะต้องไปจัดฟันแบบยุ่งยากในตอนโต หรือว่าต้องไปผ่าตัดแก้ไขกระดูกขากรรไกรในภายหน้าได้ อย่าลืมนะคะ รอยยิ้ม รูปร่างใบหน้าที่ดี ก็เป็นส่วนหนึ่งของบุคลิกภาพที่ดี อย่าลืมใส่ใจลูกเราตั้งแต่เล็กๆนะคะ เพื่ออนาคตที่ดีของลูกเราค่ะ